บ่เคยเลย
อ้าว อ้ายเห็นคนกินเหล้าตีกันบ่
ตี
<laughs> นั่นแหละ
เออ แม่นควบเรื่องเว้ย
นั่นแหละ
สูบซ่านี่ม่วนอย่างเดียวเลยแม่นบ่
โอ้ยม่วน
ยิ้มอย่างเดียว
เยี่ยม
เออ
อ้ายเอาอยู่จัง
เฮ้ยแต่ไอ้ที่ต้องไอ้ที่บอกของกฎหมายหนึ่งอย่างเนี่ยกัญชามันสิมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสาร STK หรืออหยังนี่แหละคันเกินจุด2มิลลิกรัมเนี่ยมันจะ ไปเป็นสารเสพติดเด้อ เพราะฉะนั้นแล้วให้เบิ่งตัวตรงนี้ไอ้อาจจะข้อมูลไอ้เว้าตอนนี้มันอาจจะมันมีสารตัวหนึ่งแหละเป็นภาษาอังกฤษนะ คันมันเกินจำนวนปริมาตรนะเป็น มิลลิกรัมเท่านี้มันสิโพเป็นสารเสพติดแล้วก็สิมันก็ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ศึกษาข้อมูลเราเดี๋ยวว่างๆกูจะเปิด Google เนี่ยเปิด Google มึงอ่านให้มึงฟังเด้อ ก็ไอ้ภาวนาให้มึงได้เป็นเจ้าสัว